โอเคครับวันนี้เราจะก็งาน KFC กันนะครับผม
เลย
โอเคเริ่มละ
ไอ้กลัวไอ้เหี้ย
ใคร
เกมมันให้ทำอะไรเนี่ย
ไม่มีอะไรอย่าไปกลัวโอ้ภาษาอังกฤษโอ้ยภาพก็สวย
โอ้ย โอ้ยเสียงดังไอ้สัตว์
จาน
อ่ะปรับโล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครนำใครนำเลยครับ
โอ้ยเฮีย ไอ้เกิดเยสไป
พวกมึงตัวอะไรกันวะ พี่ปื้มไปดำกูตัวอะไรวะ
ไอ้
แล้วใครหาเมื่อกี้
ไอ้นี่ตามมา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 
ไหนไหนไหน
เฮียพี่เฮ้ยก็เต็มวิ่งแล้วอย่า แต่เพื่อนไม่อยากหายอ่ะ
เฮ้ยนักเลย
ถ้าวิ่งหนีอ่ะ
เฮ้ย ไอ้ทีนำเฮ้ย
เฮ้ยอันนี้อะไรหลุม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 หลุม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 มานี่มานี่เข้านี้เข้านี้เข้านี้
เฮ้ยเฮ้ยทางเข้าเฮ้ยกูจะทางเข้าฮัลโหล เข้าไปเข้าไปทีนเข้าไป
ไปดิไปดิไปดิ
ทีนไป
กูเองกู
กูเอง
สวยเฮ้ยตกใจใช่เพื่อนไม่สัตว์โอ้ยเหี้ยโอ้ยตกใจน่ากลัวอยู่เหี้ยแล้วมึงอยู่ไหนกันนะเฮ้ยหรอ
ชัด ชัด
เอา
ชั้นใต้ดินอ่ะเฮ้ยเห็นทางขึ้นปะ
เฮ้ยเจอเยอะเยอะไปกันนี่บันไดบันไดบันได
ไอเดียวไม่ได้ทีนไม่ได้ทีน
ดับ
เนี่ยเปิดประตูได้แล้ว
เฮ้ยเนี่ยเด็กเด็กเก็บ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 เด็กผมเก็บเด็ก
อะไรวะเนี่ย อี
เฮ้ยกูได้กุญแจกูได้กุญแจเฮ้ยกูเปิดแล้ว
เก็บเด็ก ผมเก็บเด็กแล้ว เฮ้ยเฮ้ยไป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 เหี้ยอะไร
ได้กุญแจห้องนอนมาวะ
เฮ้ยกูเปิดประตูนี้ได้
เราตุ๊กตาไปไหนวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เปิดได้เปิดได้เปิดได้
เฮ้ยเฮ้ยเด็กเหี้ยเฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ย
อะไรวะอะไรวะ
ใครเด็กใครเด็กใครเด็ก
ลูกใครลูกใครวิ่งลูกใครวิ่ง
มึงเก็บลูกมึงเลยนะ
เฮ้ยเราคนเด็กกันไหมพี่
เฮ้ยอยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
พี่เราคนเด็กกันไหมพี่
พี่ลงไป ลงข้างล่างแล้วเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยผีเหรอตัวนี้คือผีเหรอเนี่ยเดี๋ยวกูเจอผีกูเจอผีแบบผีอ่ะเนี่ยกูดูดิ
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยพี่เพื่อนไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเด็กกัน
ไปครับเดี๋ยวไปเชื่อมผีไป
แต่ผีมันโง่มากเลยว่ะ
พี่เดี๋ยวเขาช้าไอ้ควายเราทำมึงอ่ะเหรอ
ไอ้นี่โอเคเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
อยู่ไหนกันเหรอไอ้ทิน
ลองเพลงให้ฟังหน่อยอันหนึ่ง
เฮ้ยนี่ไอ้เนี่ย
เฮ้ยเจอแล้วเฮ้ยกูโดนผี
จะผีบอกเดี๋ยวมันเดี๋ยว
อยากเจอผีป่ะผีอยู่กับกูอ่ะเนี่ย
ไฟฉายไม่สว่างแล้วไฟฉายอ่ะ
เอ้ยขึ้นมาดูดิกูเรียกก็อยู่ ไอ้ลูกปีแม่งเลยว่ะปีแม่ง
อะจิ๊ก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 
เอาไปดิ
อะจิ๊ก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 อะจิ๊ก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 
ปีแม่ง
เดี๋ยวเอาให้มันถือเด็กแล้ว
เอ้าเฮ้ย
เฮ้ยทำอะไรเฮ้ยไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ย
อ้าว
เฮ้ยมันเอาเด็กผมไป
เฮ้ยเด็กวะ
มันเอาเด็กผมไป
เอาให้มันหรือเปล่า
เฮ้ยไม่มีหากู
หวยหวย
เฮ้ยให้รอบนึง เด็กเราก่อนเลยกัน มันทำอะไรมันถือเด็กมันทำเหี้ยอะไรอะ
อะไรอ่ะ
นี่เราเล่นกัน5 คนเหรอ
เอา
เอาอันนี้
ตัวนี้ไป
เพื่อนเราคนหนึ่งนะอันนี้เพื่อนเราคนหนึ่ง
เอาตัวนี้ไป เอาตัวนี้ไป
เกมเหี้ยนี่จุดประสงค์คือเหี้ยอะไรวะ
ไอ้คิดมัน
มึง
เอ้ยมาหลอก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 เฮ้ยมาหลอก
อะไร มึงไปเจอดิ ไปแล้วจ้า
มาเร็ว
ไปแล้วจ้า
พี่เบิ้มพี่เบิ้มผมอยู่กับพี่พี่เบิ้ม ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยพี่เบิ้ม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 อยู่ไหนพี่เบิ้มอยู่ไหนพี่เบิ้มเฮ้ยทุกคน
เออ
เฮ้ยทุกคนอยู่ไหนทุกคนอยู่ไหนทุกคนอยู่ไหนกูอยู่คนเดียวแอด
ไม่ดิน
อยู่
มิน
กับพี่โฟอยู่กับพี่โฟ
เฮ้ยอยู่ไหนพี่เบิ้มอยู่ไหนพี่เบิ้ม
มันอยู่ไหน
วิ่งตามมึงเนี่ย
อยู่ไหนอยู่ไหน
พี่เบิ้ม
วิ่งตามมึงเนี่ย
ไอ้เชี่ย
เหี้ยพี่เบิ้มอยู่ไหน
หลังมาดีเหมือนกันหลังมาดีเหมือนกันหลัง
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาเร็วไอ้เชี่ย
พี่เบิ้มมาอยู่ไหม
วิ่งโอ้ย
นี่ใครวะเนี่ยไอ้นี่ใครวะ
ผมเองผมเอง
เหี้ย
เฮ้ยเสียงเสียงเสียง
พี่เบิ้ม
เจอมอไซค์มอไซค์มา
ผมเองผมเอง
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยออกทางไหนอาทิตย์นี้มานี่ทินไป
ไม่กัน
มันน่าบูลลี่ผีเลยเฮ้ยเฮ้ย
ทางไหนกันนะเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
ลูกใครเนี่ย
เฮียพี่เบิ้มไปเฮียอะไรสัก
ลูกใครอ่ะไอ้เหี้ยเอา
เอาทางตันกันมิน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอา
เสียงอะไรเสียงอะไร
เฮ้ย
เอา
รถไฟรถไฟ
เสียมอเตอร์ไซค์แว้นเหรอ
ขึ้นไปขึ้นไป
ไอ้เด็กแว้น
ขึ้นขึ้นขึ้น
ไอ้มีเด็กแว้นอยู่ข้างนอกไว้ซะ น่ากลัว
เฮ้ยเราออก
ยัง ยังไม่หาจุดส่งอะไรนะวิ่งหนีอย่างเดียวนะ
เฮ้ยอันนี้ห้องใหม่ห้องใหม่
เฮ้ย
อ่า
เฮ้ยเสียอะไรเสียอะไรเฮ้ย
เด็กแว้นเด็กแว้น
เอ้ยมีโน้ตให้อ่าน
เอออ่านดิอ่านดิอ่าน
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วปิด
เด็กแว้นมาเด็กแว้นมา
เฮ้ยอยู่ข้างนอกอยู่ข้าง
ประตู
อ่านก่อน
ปิดประตูดิพวกมึงไม่ปิดประตูอ่ะ
นอกอยู่ข้างนอกมาแล้วมาแล้ว ข้างหลังข้างหลังเฮ้ย
พวกมึงไม่ปิดประตูอ่ะไอ้เหี้ยมึงปิดประตูดิ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ทางตันนะหรอ
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยกูคอยระวังหลังให้พวกมึงไปเลย ไม่ให้มึงปิดหลังสิ
เสีย เสียสตาร์ทรถมาจากไหนเนี่ยเฮีย
เสียงมาเสียงมา
อืม
เนี่ยมันมีสักอย่างเราอ่านแปลนี้ให้ออกกันเนี่ยตอนนี้ไอ้เฮีย
ลงอีกแล้ว
ได้เวลาละสกอตซี่เออกูทานสเลตแป๊บเออ
เอ้ยเดี๋ยวกูดูให้เดี๋ยวกูดูให้เดี๋ยวกูดูเชียร์ให้
มันบอกว่ามันบอกว่าก่อนหน้านี้เป็นอะไรอย่างอ่ะไปก่อนหน้านี้เป็นพิธีกรรมที่เสร็จสมบูรณ์
เฮ้ยมันมามันมา
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะเบียดกันจะเบียดกัน
เรา
เบรกอีกแล้ว
ทำอะไรอ่ะหนุ่ม
ไอ้เหี้ยใครไม่เปิดประตูใครไม่เปิดประตูยังมาเข้ามาไอ้สัส
เฮ้ย
เฮ้ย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 ทางนั้นจุกไอ้
เฮ้ยเหี้ยอยู่นี่สัส
ที่นอนที่นอนเหรอไอ้ร้อยที่นอนอ่ะ
อะไรผมกลายเป็น
มันผีมัน
เอ้า
เด็กวะเนี่ย
ห้าวเหรอมัน
มึงกลายเป็นเด็กแล้ว
เออ
ผีมันห้าว
ไอ้ทิน
ไอที
ไอ้นี่
กลายเป็นเด็ก
ไอ้ทินไอ้เต้าไอ้เต้า
อ้าว
อยู่ไหนครับ
ห้องใหม่ห้องใหม่เฮ้ยกูเจอเฮ้ยกูเจอห้องใหม่แบบห้องใหม่จริงๆอ่ะ
สวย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 
อยู่ไหนกันเนี่ยขึ้นชั้นสองเหรอ
เฮ้ยทางนี้ทางคุณข้างล่าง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 ลงข้างล่าง
basement เจออะไรเนี่ย November 151889
I try to save her เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้เสียวเสียวเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูต้องไปไหนไอ้เหี้ยกูต้องไปไหนไอ้มินอยู่ไหนเนี่ย
เหี้ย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 เฮ้ยอยู่กูอยู่กูเหี้ยเหี้ยเฮ้ย พ่อไอ้เหี้ยเอาคุยแล้วเฮ้ย
มาแล้วมาแล้วไอ้กูหนีใครกูหนี
เฮ้ยใครอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
เหี้ยเสียงมึง อย่างน่ากลัวดิเสียงแม่งไอ้เหี้ย
เออ อยู่ด้วยกันเนี่ยอยู่ด้วยกันเนี่ยไอ้เต้าหาย
กูอยู่ไหนไอ้ช่วยกูด้วยไอ้
เต้าหาย
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเด็กเชี่ยนี่ใครนะ
เฮ้ยกูอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้อะมันไม่ใช่มันคือห้องใต้หลังคาเนี่ยไอ้เต่าเนี่ยนะ
โอ้ยกูจะมาได้
เสียงเสียง ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตัวกูยังเสียตัวกูเล็กวิ่งช้าชิบหาย
เฮ้ย เรา
ไปไหนกันแล้วเอ้า
หาของอยู่หาอะไรสักอย่าง
ชั้นสองชั้นสอง
เดี๋ยวขอหาของอะไรสักอย่าง
แล้วเก็บไม้หรือเปล่าเนี่ยมีไม้ไม่ใช่กูถือดิไม้เนี่ย
ไอ้เนี่ยถือไม้อยู่ไหนไม่รู้ทำเหี้ยได้นะ
ไอ้ถือทีสองคนที่พี่เพิ่มถือยัง
เออแล้วเอ้ยพี่ถือผีอยู่ถือเด็กอะ
เฮ้ยเราต้องแยกโซโล่แล้วว่ะเหี้ยอะไรก็เดินหา
ลองถือครบทุกคนดิผมถือสองคนอยู่แล้วนะ
แต่ตอนนี้ถือเด็กไปก็ถือไม้
มันมาแล้วจ้ามันมาแล้วฮัลโหลช่วยกูด้วย
ไหน
ช่วยกูด้วย
แต่ว่าทีหนึ่งเจอ
ช่วยกูด้วย เมื่อกี้มันตามหลังมาเฮ้ยมันมีอีกแบบหนึ่งจะลองเล่นแบบหนึ่งก่อนปะแล้วเข้ากลับมาเล่นแบบนี้
เออ อันนี้แบบเก่าไหมเหรอ
ใช่แบบใหม่แบบใหม่
ไปเล่นแมปฟาร์มไปเล่นแมปฟาร์มก่อน
แบบใหม่น่าจะเล่นง่ายกว่า
เราไปฟาร์มก่อนดีกว่าไปฟาร์มไปฟาร์ม ออกต้องออกไง
มันวิ่งไม่หนีเหี้ย
มึงไปไหน
เฮ้ย ไปไล่ฟาดมันนี้เอาเวลาไล่
ไป เหี้ย
พี่ปื้มวิ่งพี่ปื้มเราถอยเถอะ
ไอ้เหี้ย
พี่ปื้ม
ไอ้
กิดเป็นแล้วเปล่า
ลงคือลง
ไอ้เหี้ยตกใจหมดเลย
ทำไม หน้า
เนี่ย